관무뇌옥지액 칠천불 수호인신 연기가세 자해 육십갑자 종불하생 위하도제 호기천문.
관에서 뭐가 나왔다고 이 사람아!
Exhuma หนังผีนะครับจากเกาหลีก็เป็นหนังผีเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าแอบหลอนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หลอนลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับหนังผีไทยเรื่องร่างทรงก็ยังยกให้เรื่องร่างทรงอยู่นะครับ ที่รู้สึกว่าหลอนกว่าในช่วงแรก ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเรื่องExhuma หรือว่า Exhuma เนี่ยกับหนังเรื่องร่างทรงคล้ายๆกันนะ part แรกเนี่ยจะแอบหลอนแอบน่ากลัวแอบพิศวงหน่อยๆนะครับ แต่พอไป part ที่2ของเรื่องเป็น part จบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยนะครับ ก็เล่าเรื่องคล้ายๆกันนะครับเล่าเรื่องคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความหลอนเนี่ยยังยกให้เรื่องร่างทรงของไทยอยู่ นะครับโอเค เรื่อง Exhuma เนี่ยจะเป็นเรื่องของ แก๊งใช้คำว่า Ghost Hunter แล้วกันนะครับ เป็นแก๊งปราบผีเนาะก็จะมีฮาวาริมนะครับเป็นหมอผี บงกิลหรือบงกินอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเขาเป็นร่างทรงเนาะอันนี้โดยส่วนตัวผมก็ชอบการแสดงของเขานะครับ แล้วก็คิมซังด็อกนะครับก็เป็นชินแส ชินแสใช่แล้วเราก็มีซัปเปอร์โกนะครับในเรื่องเนาะที่มารวมกันปราบผีเพื่อเงินล้วนๆนะครับหนังค่อนข้างที่จะพูดตรงประเด็นแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ก็บอกตรงๆเลยว่า ตัวละครเนี่ยมารวมกันเพื่ออะไรเพื่อเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ตรงไปตรงมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ ความรู้สึกหลังดูของผมผมรู้สึก ใน part แรกแล้วกันเนาะเริ่มจาก part แรกผมรู้สึก <laughs> ง่วง ผมรู้สึกว่าหนังมันเล่าช้านิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะเนิบนิดหนึ่งในช่วงแรกๆเนาะแต่พอมาช่วงกลางเรื่องแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยรู้สึกว่ามันดีนะครับ รู้สึกว่าลุ้นตามนะครับ ก็สนุกนะครับ เริ่มแรกอาจจะเอื่อยๆหน่อย แต่ว่าพอมาท้ายๆก็สนุกดีนะครับ เหมือนก็อารมณ์แบบ ไล่ผีล่าผี แล้วก็ลุ้นว่าผีจะกลับมาที่หลุมไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าสนุกดี ใครที่ยังไม่ดูก็ยังแนะนำให้ไปดูครับเรื่องนี้แอบหลอนอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค ก่อนที่ เราจะไปคุยกันต่อ อยากจะบอกทุกคนว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะสปอยเนื้อหาบางส่วนจากในเรื่อง ไม่ใช่บางส่วนสิอาจจะสปอยเยอะเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำให้ไปดูมาก่อนเนาะเพราะว่าผมจะพูดเยอะนิดนึงนะครับ มีถึง 5 ประเด็นด้วยกันเนาะ ประเด็นที่ 1 ผมจะพูดในเรื่องของความเชื่อของคนเกาหลี บรรพบุรุษ แล้วก็เรื่องความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยฮวงซุยต่างๆนะครับฮวงจุ้ยก็คือ การจัดวางบ้านการจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ฮวงซุยก็คือหลุมศพนั่นเอง โอเคนะครับในส่วนของความเชื่อของคนเกาหลีเนี่ยเป็น ในเรื่องเนี่ยเขาจะเอาประเด็นของญี่ปุ่นกับเกาหลีที่ไม่ถูกกันนะครับไม่ชอบกันเนาะ เอามาเล่าเรื่องแล้วก็เหมือนจะเป็นปมหลักๆด้วยนะครับแล้วก็มีคุณปู่ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของ ตัวเอกในเรื่องนะครับ ซึ่งตายไปแล้วแหละในเรื่องคือ ตายไปแล้วนะครับคุณปู่เนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะครับในอดีตเนาะแต่ คุณปู่ก็ขายชาตินั่นเองง่ายๆก็คือขายชาตินะครับลูกหลานก็เลยย้ายไปอยู่อเมริกากันทั้งหมดเลยเพราะว่าต้นตระกูลขายชาติเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับลูกหลานก็นั่นแหละครับไม่มาเหลียวแลหลุมศพนะครับ ไม่กลับมาหลุมศพอีกเลยหรือแม้แต่หลุมศพเนี่ยก็ไม่มีการเขียนชื่อของปู่ไว้ด้วยซ้ำนะครับมีการสลักเป็น หมายเลข ผมเรียกว่าเลขลองติจูดแล้วกันเนาะเหมือนเป็นเลขบอกพิกัดตำแหน่งนะครับในการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างเนาะ ก็ทำให้ปู่เนี่ยหิวโหยนะครับแล้วก็เครียดแค้นลูกหลานเป็นอย่างมากมันจะมีบางฉากในหนังเนี่ยที่ปู่บอกว่าจะเอาลูกหลานทุกคนไปอยู่ด้วยก็คือจะฆ่าทุกคนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่ หลอนนะครับผมชอบ part บรรพบุรุษนะ part ผีบรรพบุรุษคือลุ้นเหลือเกินว่าเราจะได้เจอตัวปู่แบบจะๆไหมนะครับแต่ว่าก็ดีครับดีที่หนังให้เห็นเท่านี้นะครับเหมือนแวบๆมาให้เห็นแล้วก็ให้เราลุ้นตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เนาะแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าพอมา part ที่2 part ที่มันเป็นข้อมูลประวัติศาสตร์อะไรต่างๆด้วยความที่เราไม่ใช่คนเกาหลีเนาะมันก็เลยไม่ค่อย เข้าถึงแล้วกันใช้คำนี้ครับไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้รู้ประวัติหรือว่าข้อมูลพวกนั้นเยอะมากพอนะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคนที่รู้ข้อมูลมาบ้างเนี่ยอาจจะดูมันกว่านี้นะครับข้อมูลมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับแล้วก็ข้อมูลเยอะบางทีเราดูที่มันเป็นซาวด์แทร็กเนาะมันอ่านซับไม่ทันนะครับเราก็เลยบางทีเราก็หลุดไปละตามเนื้อเรื่องไม่ทันก็มีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าด้วยความที่หนังมันยาวนะครับเราอ่านซับไม่ทันแล้วก็บางฉากก็คือมันสนุกไหนจะดูเรื่องราวในฉากไหนจะหันมาดู ซับอีกนะครับมันไม่ทันการเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของโจรขุดหลุมศพนะครับด้วยความที่อดีตเนี่ยเขาเชื่อว่าคนที่อาจตายไปแล้วก็ต้องมีการฝังสมบัติลงไปในหลุมศพให้เขาด้วย เท่าที่ผมเข้าใจนะการใส่สมบัติเข้าไปในหลุมศพเนี่ยอาจจะเป็นการบอกถึงสถานะของผู้ที่ตายด้วยนะครับว่าเป็นคนที่มั่งมีไหมอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ว่าในศพของคุณปู่เนี่ยตอนที่เผาถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า ในโลงศพก็มีสมบัติเยอะอยู่เหมือนกันนะครับดูจากโลงแล้วก็เป็นโลงที่มีลวดลายนะครับเหมือนเป็นโลงสำหรับคนที่ มีฐานะมียศมีศักดิ์ประมาณนี้เนาะทำให้โจรเนี่ยอยากจะมาขุดหลุมศพกันอยู่บ่อยๆ นะครับแต่หารู้ไหมว่าใต้หลุมศพของคุณปู่นั้นนะครับเป็นที่ฝังศพผีซามูไรนะครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในประเด็นต่อๆไปนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับความเชื่อของคนเกาหลีแล้วก็เรื่องราวในอดีตนะครับในฉากหนึ่งของในเรื่องเนี่ย
ก่อนที่ลูกชายคุณปู่
ก่อนที่เนี่ยจะโดนหักคอนะครับแล้วก็ ตายต่อหน้าต่อตา คิมซังด็อกนะครับเขาก็ได้พูดคำหนึ่งออกมาว่าจิ้งจอกหักหลังเสือ เนาะจิ้งจอกหักหลังเสือ จิ้งจอกในที่นี้เนี่ยเขาน่าจะสื่อถึงสัญลักษณ์ของคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หลังเสือเนี่ยก็คือน่าจะสื่อถึงภูมิประเทศของประเทศเกาหลีนั่นเองก็คือตามแผนที่ครับทั้งประเทศเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเสือหมอบเนาะในส่วนหัวเสือเนี่ยก็คือทางฝั่งเกาหลีเหนือจะเป็นเหมือนหัวเสือที่หมอบอยู่นะครับแล้วก็ส่วนท้องเสือแล้วก็อีกฝั่งลงมาส่วนขาส่วนก้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นเกาหลีใต้นะครับถ้าดูจากแผนที่ดูจากในเรื่องที่เขาให้เห็นแล้วเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่ามีภูเขาพาดยาวตั้งแต่เกาหลีเหนือถึงเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ฝังคุณปู่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็นพิกัดของเอวเสือนั่นเองนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะทำลายเกาหลีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โค้ดลับที่ว่าจิ้งจอกหักเอวเสือนั่นก็คือญี่ปุ่นที่พยายามจะทำลาย เกาหลีนั่นเองโดยการแบ่งแยกเกาหลีออกเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับและ ทำยังไงนะครับ ก็ทำโดยการเอาเหล็กที่ทำพิธีกรรม ที่เป็นทางสายดำครับที่เป็นไสยศาสตร์นะครับเราไปปักลงตำแหน่งห่วงตำแหน่งนั้นที่เป็นตำแหน่งฮวงจุ้ยนะครับเพื่อทำลายฮวงจุ้ยนั่นเองแล้วก็แบ่งแยกเกาหลีได้สำเร็จเนาะ อันนี้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแต่ว่าผมยังข้อมูลไม่แน่นพอเนาะก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับ การปักหมุดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ผีที่ถูกฝังอยู่ผีซามูไรที่ถูกฝังอยู่ใต้คุณปู่นั้นก็คือเป็นผีที่ ในเรื่องบอกว่าเป็นพระ กีซึเนะหรืออะไรสักอย่างนะครับเป็นหมอผีญี่ปุ่น ไม่ใช่พระไม่ใช่พระเนาะเป็นหมอผีญี่ปุ่นที่ทำพิธีกรรม ไสยศาสตร์ไว้ตรงนั้น โอเคนะครับนี่ก็เป็นประเด็นแรกเท่านั้นนะครับที่ผมพูดถึงเนาะกับความเชื่อต่างๆของคนเกาหลีแล้วก็บรรพบุรุษแล้วก็ อะไรต่างๆนานาที่เขาใส่เข้ามาในเรื่องนี้ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับมันเยอะจริงๆนะครับแทบจะตามไม่ทันอ่านไม่ทันกันเลยทีเดียว ประเด็นที่2ผมจะพูดถึงก็คือผมจั่วมาแล้วล่ะก็คือผีซามูไรนะครับเป็นอะไรที่ทึ่งเหมือนกันนะครับว่าเอาโผล่มาได้ไงเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า part แรกเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงคุณปู่มา part ที่2ก็คือเอาละจัดผีซามูไรมาอย่างเต็มตัวนะครับคือซามูไรโอ้ยลิ้นพันกันนะครับผีซามูไรตัวนี้ก็คือเป็นนักรบที่เก่งกาจมากๆในอดีตนะครับเหมือนตอนที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพูดตลอดว่าข้าไม่เคยแพ้ใครนะครับข้าสู้มาเยอะแล้วเนาะ ก็คือเขาเป็นนักรบที่ตีหัวเมืองมาแล้วหลายเมืองนะครับเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวจงรักภักดีนะครับ แต่แล้วในที่สุดเขาก็ถูกจับมาทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นี้นะครับเพื่อ ทำลายเกาหลีโดยการที่เขาเนี่ยถูกตัดคอนะครับแล้วก็โดนเอาเหล็กเนี่ยเสียบตั้งแต่คอเนี่ยลงไปตรงลำตัวนะครับทั้งตัวเลยแล้วก็ประกอบหัวเข้าไปเสียบเหล็กลงไปนะครับแล้วก็ทำพิธีฝังศพลงเป็นแนวตั้งเสมือนว่าเป็นการฝังหมุดเหล็ก ตอกลงกลางเอวเสือนั่นเอง นะครับแล้วที่หมอผีในเรื่องพูดถึงก็คือเขาคือภูตสถิต ซึ่งปราบไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสถิตอยู่กับเสาเหล็กจนกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่รอดนะครับ ชินแสของเราก็ ฟันขาดครึ่งไปเลย ก็มันครับมันมากตอนสู้กันเนาะ โอเคประเด็นที่3เนี่ยผมจะพูดในส่วนของการเล่าเรื่องแล้วก็ผีบรรพบุรุษที่ผมจั่วไว้ในตอนต้นนะครับผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องเนี่ย แบ่งออกเป็น2 part อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนะครับเหมือนคล้ายๆเรื่องร่างทรงเลยนะครับก็คือ part แรกเนี่ย หลอน พิศวงเดาเนื้อเรื่องแทบจะไม่ออกว่าจะไปใน way ไหน แล้วเราก็กลัวคุณปู่มากๆก็จะโผล่เข้ามาตอนไหนจะเข้ามาในต่างนั้น <laughs> จะเข้ามาในหน้าต่างเมื่อไหร่นะครับก็คือเล่นกับจิตใจคนดูมากๆจังหวะที่โทรหาลูกชายและลูกชายรับและอีกคนเคาะประตูครับก็คือ เราไม่รู้เลยว่าอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอมนะครับแต่ว่าพอได้ยินว่าขยับไปใกล้หน้าต่างแล้วเปิดหน้าต่างรู้เลยนะครับว่าโดนแน่ๆสรุปก็ไม่รอดนะครับลูกชายก็ โดนหักคอ แต่ลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือลุ้นไม่อยากให้เด็กตายนะครับแต่สุดท้ายลูกชายหรือว่าเด็กคนนั้นก็รอดตายไปเพราะว่าศพคุณปู่ถูกเผานั่นเอง เนาะ บรรยากาศการเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่ามันดูเยือกเย็นครับ มันชวนหลอน ภาพเขาถ่ายแต่ละมุมแต่ละฉากมันสวยแล้วก็มันเอื้อ ให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศความหลอนไปหมดเลยมันดู มันให้ feel หลอนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ part ที่2ที่ผมพูดถึงก็คือมันเป็น part ที่ผมรู้สึกว่ามันเวอร์นะ <laughs> ผีโผล่มาผีซามูไรนะครับตัวใหญ่มากนะครับโผล่มาโอ้โหกลายเป็นลูกไฟวนไปรอบๆนะครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นอีก part แยกออกไปเลยนะครับจาก part แรกเนาะ part แรกก็คือพิศวงชวนหลอนนะครับระทึกขวัญมากๆพอมา part ที่2ก็จะเป็นใน way แบบสู้กับผีดิบประมาณนี้เนาะเป็นผีดิบผีซามูไรที่เห็นเป็นตัวเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับร่างทรงเนาะที่แบบพอมา part ที่2ก็คือ คนกลายเป็นปีศาจหมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ไล่ฆ่ากันนั่นเองก็อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรื่องแบบน่าดูน้อยลงเลยนะผมรู้สึกว่าผมมันนะครับแล้วก็ลุ้นให้มัน สู้แล้วก็เอาชนะ ปีศาจตัวนี้ให้ได้นะครับซึ่งก็ สนุกอยู่เหมือนกันก็แอบเชียร์ให้ทุกคนไปดูนะครับสนุกมากๆเนาะ ประเด็นที่4อาชีพปราบผีนะครับเป็นอาชีพที่โอ้โหดูไปดูมาก็อยากไปลองปราบเหมือนกันนะครับแต่กลายเป็นว่าผมเป็นคนที่กลัวผีซะงั้นเนาะ Ghost Hunter ในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนมีเสน่ห์และก็มีบุคลิกของตัวเองที่ ดู ทันสมัยไม่ได้ดูโบราณโบราณอะไรนะครับอย่างเช่นคุณหมอผีสาวเนี่ยเวลาที่ทำพิธีกรรมเนาะเขาก็จะมี การแต่งตัวโอ้มีการใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับมีการทาปากทาหน้ามีการมัดผม มีการทำ พิธีกรรมทางศาสนาที่เรารู้สึกว่ามันคลาสสิกแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง รู้สึกว่าเธอเท่ดีนะครับรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆรู้สึกว่าเป็นหมอผีผู้หญิงที่ ทุกการเคลื่อนไหวทางกายภาพของร่างกายเขาเนี่ยมันดูเท่ไปหมดเลย เนาะแล้วก็ แอบอยากเห็นอีกนิดนึงนะครับคือที่ผมบอกว่าผมชอบอีโดยอนหรือว่าบงกิลที่มาเล่นเรื่องนี้ครับแอบอยากเห็น บทเขาเยอะกว่านี้แล้วก็เด่นกว่านี้อีกนิดนึงแต่ถามว่าเขาเล่นดีไหมในหน้าที่ของร่างทรงก็เล่นได้ดีนะครับเล่นได้ดี โดยเฉพาะฉากตอนได้ท้ายที่เขาแบบเป็นร่างทรงให้กับผีซามูไรก็คือโอ้โห แอบขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แอบลุ้นว่าเขาจะรอดไหมเนาะสุดท้ายก็รอดนะครับ โอเคมาประเด็นสุดท้ายประเด็นที่5ฉากหักมุม คือ ลุ้นมากครับตอนนี้ลุ้นว่า มันจะตายไหมนะครับลุ้นว่าร่างทรงจะตายหรือเปล่าโดนจกตับเข้าไปขนาดนั้นนะครับสรุปไม่ตายครับโอ้โห หักมุมนะสำหรับผมหักนะครับนึกว่าจะให้พระเอกตายซะงั้นแต่ก็ดีนะครับดีดีดีที่เก็บตัวเอกไปไม่ให้ตายเนาะแล้วก็ยังมีอีกฉากนึงนะครับฉากของชินแสนะครับฉากของชินแส ฉากของคิมซังด็อกนะครับที่โดนจกเหมือนกันนะครับมีการสั่งลาลูกหลานด้วยนะมีการบอกว่าฉันคงไม่น่าจะรอดสุดท้ายเป็นไงครับ รอดเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหโคตรหักมุมเลยนะครับสรุปไม่มีใครตายนะครับไม่มีใครตายเรื่องนี้หมายถึงทีมหมอผีนะไม่มีใครตายเลยโอ้โห ถือว่าสำหรับผมก็คือหักมุมครับหักมุม นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมจะเล่านะครับเกี่ยวกับหนังเรื่อง Exhuma นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนที่หนังจะออกจากโรงนะครับส่วนใครที่ดูมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมอาจจะตกหล่นไปในหลายๆประเด็นเนาะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ข้อมูลมันเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับมันซับซ้อนมากๆเลย ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่ามี part ไหนจุดไหนที่ผม พลาดหรือว่าไม่ได้พูดถึงกล่าวถึงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้ผมว่าผมน่าจะพลาดไปหลายจุดเลยหรืออาจจะมีบางจุดที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆเนาะ โอเคนะครับถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปรีวิวหนังสไตล์ผมนะครับใหม่ๆในทุกๆสัปดาห์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ